แล้วก็รายชื่อรายชื่อที่เจ้าหน้าที่เราส่งมานะคะ ในช่วงคู่พิธีการคือคู่ของโปเกมอนกับเพชรดอลล่าเราจะได้กล่าวเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ตามที่ ตามที่เจ้าหน้าที่เราแจ้งมาเราก็จะได้กล่าวเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะตามรายชื่อที่เจ้าหน้าที่เราแจ้งมาทุก แล้วก็จากนั้นนะคะจะได้กล่าวเรียนเชิญทุกๆท่านที่มีรายชื่อตามนี้เลยค่ะคุณโอ๊ตค่ะนะคะ ท่านนายกวัชิระวิเศษชาตินะคะ
ครับ
เรียนเชิญท่านด้วยเลยค่ะเรียนเชิญท่านด้วยเลย
พี่น้อง ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเขมราฐครับท่านวชิระวิเศษชาติ
นี่คือสองผู้ยิ่งใหญ่นะคะหลังจากนั้นนะคะ ก็ เรียนเชิญท่านสจชูศักดิ์สุทธิรักษ์ด้วยนะคะท่านสจเขตหนึ่งเขมราฐค่ะท่านสจนฤชิตผาดโผนค่ะ ท่านจจสมัครขันสิงห์ค่ะ ฝั่งนาตาลเขมราฐโพไซของเรามากันเยอะนะคะท่านสจกฤษสายใจค่ะ ท่านนายกทวัฒน์แสงแดงนะคะจากโพไซ แล้วก็ท่านสวัสดิ์ยาหอมค่ะ ท่านประธานสภาเทศบาลตำบลโพไซนะคะท่านทัชชัยทัศสุขค่ะท่านทนายตำบลกองโพน ท่านบัณฑิตอินน้อยนะคะอบตโพไซค่ะท่านกำนันสงกรานต์สุภาสรค่ะกำนันตำบลขามป้อมนะคะท่านอุดรท่านสิงห์ค่ะเรียนเชิญค่ะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะคะบ้านดงหนองหลวงค่ะท่านผู้ใหญ่สินสมุทรบุญแพง ท่านปลัดเทศบาลตำบลเขมราฐค่ะท่านจรูญขวัญหวังนะคะ แล้วก็ท่านสมาชิกเทศบาลตำบลเขมราฐท่านปรุชัยแก้วกำดับค่ะ ท่านกฤษบัญชาอุดมราชค่ะท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลเขมราฐนะคะ เยอะมากๆนะคะท่านผู้มีเกียรติของเราถ้าว่าหากว่าขาดตกท่านใดก็เรียนเชิญเลยนะคะตามที่เจ้าหน้าที่ท่านส่งมาท่านสจสมัครขันสิงห์ค่ะ ท่านสจชูศักดิ์ แล้วก็ท่านธนบุญชัยอลำเลืองค่ะท่านรองนายก เทศมนตรีตำบลเขมราฐนะคะเชิญค่ะท่านค่ะ แล้วก็ท่านเอกพจน์ใจแก้วด้วยค่ะ เรียนเชิญนะคะ ท่านสงกรานต์สุภาสรท่านสจนฤชิตผาดโผน ท่านสวัสดิ์ยาหอม ท่านทัชชัย ทาทสุขค่ะท่านอุดรตันสิงห์ค่ะ